สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผม kyoyakunch นะครับจะเล่นไหมครับ Lucky Block มึงทำกูมึงทำกู breakdown เลยวะ
ไม่ skin มึงอะ <laughs> ใครเป็นใคร skin อะไรอ้าวมีน้ำข้างหลังด้วยเอาลงกันเป็นลาลงกันเป็นอะไรครับลาวากันแล้วลงกันเป็นอะไร
Obsidian
ใช่เลยครับ <laughs> โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็เปิด Lucky Block Ender แล้วก็ Enderman แล้วก็ Nightmare นะทุกคนคลิปที่แล้วเนี่ยเราสู้ถังน้ำไปคลิปนี้นะครับเรามาสู้ถังลาวานั่นเองซึ่งถ้าเราเข้าไปใกล้มันเนี่ยไม่แน่อาจจะโดนลาวาก็ได้นะอ้าวไม่เข้าไปใกล้เหรออุ้ยทำไม่ได้เพราะแบบ
กูพยายามกูพยายามหามุมอยู่
<laughs> ก็ใช่นะครับคลิปนี้เราสู้กับลาวาเองเนาะเอ้
ไม่ต้องบอกเตรียมตัวมาดีอ่ะมันจะฆ่าไก่กันที
ย เดี๋ยวมันหลุดออกมา โอ้ย โอ้โห มันหลุดกรงเลยโอเคมาเดี๋ยวเราก็เปิดกันเลยมาแลกกล่อง Nightmare
กูแบบแบบพังเลย
เออเอาวางไป Nightmare บ้าง
ไม่แลกครั้งนี้ไม่แลกได้ไหมครั้งที่แล้ว
มาไปแล้วปึ๊บอ้าวกูเปิดแล้วว่างเปล่า <laughs> โอเค
โอ้โหแม่งเกลือไม่ต่างกันเลยโยนทิ้งโชว์เลย
มาต่อไป Nightmare ต่อปึ๊บฮะคิวโอนักฆ่ากระต่ายเออปึ๊บเฮ้ยดาบอันนี้เป็นดาบอ่านไม่ออกซึ่งแน่นอนครับบอยอ้าวโอ้โหแล้วกูจะฆ่าไปไงทีนี้โอ้ยไอ้
สู้มันทีสู้มันสู้มันทีสู้สู้เอาเล็งมึงไม่ใช่กู
สู้อะไรล่ะอ้ากูตายเออ
อ่ะ
โอเคเอามืดพี่ก็ตกใจอยู่จอก็มืด <laughs> skin มึงอะ โอ้โหดอกไม้เอามาทำอะไรวะเนี่ยมาต่อไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาของมันไม่ใช่ของกู
ไม่แล้วเจ้าแมวตาย
<laughs> เอาอะไรอาเสียงโชคโชคร้ายอ้าว โอเคก็ถือว่าโชคร้ายแล้วกัน
ว่าไม่มีอะไรเลย
มาต่อไปกล่อง Ender บ้างอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
แน่
Ender กลับมานี่ก่อนกล่องของเราเฮ้ยน่าจะ warp ไปไหนอ้าว warp <laughs> ไปโคตรไกลเลย
มาขโมยก็มาขโมยกล่องไปแล้ว
เออใช่เปิดแล้วมันแบบขโมยกล่องเราไปไงฮะ เอาจริงทำไมทุกคนมันว่างหลายกล่องเลยวะอ่ะผมปาเข้าไปเลยเฮ้ยนี่ไงการที่ผมปาไปมันทำให้ได้เพชรทองโอเค ทำอะไรอ่ะ นั่นไงบอย
กูเสกกล่องครับ
นั่นน่ะมันอยู่ตรงนั้นนะอ่ะมัน warp ไปอีกแล้วมัน warp ไปเรื่อยๆเลยโอเคงั้นผมบวก Nightmare ดีกว่านะครับไปเอาเพชรบวกเนาะ
รู้ว่าถ้าวาง stick ไว้ตรงกลางเราจะได้ดาบแบบมึง
เหรอ stick ธรรมดานะ
ได้แล้ว ได้ได้ไม่ต้องวางได้ได้แล้ว
อ๋อก็ดาบ damage สิบแปดนี่หว่าอ่ะกล่องร้อยบวกบ้างเอ๊ะเดี๋ยวนะบอยมันเป็น Nightmare มันกลับกันหรือเปล่าวะไม่น่าใช่ลอง
ฮะ
craft เกาะอ่าได้โอเค
อุ้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้า
ที ที
อะไรเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคืออะไรอ่ะมึงถืออะไร
ที สลามหมด
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะสลามเหรอ
ไอ้ที่มันคือสลาม
ไหนเก็บบทสามไปดูดิไหนลองดูโอ้โหสลามจริงด้วยอีสลาม
อุ้ยแหลกแหลกไอ้ทีเกือบค้างเลยค่ะมันที
เอออ่ะเออโอเคผมผมเพิ่งเคยสลามเออแต่มันยังอยู่ไงประเด็นนั่นไงมันยังอยู่อ่ะบอยมัน
กูไม่เคยตัวใหญ่ขนาดนั้น กูยังกูกูโอแหลกอ่ะ
มันกลายร่างเป็นตัวเล็กอ่ะเอานี่หายยังเนี่ยหายแล้วมั้งหายแล้วหายแล้วหายแล้วเมื่อกี้นึกว่ามันแบบไอ้นั่นโอเคลองใส่หมวกดู ถามว่ามันได้อยู่มันก็ได้อยู่นะทุกคน
กูค้างเลยเซิร์ฟเน่า
เออตกใจผมไม่เคยเห็นแก่ขนาดนั้นแต่ผมเปิดมา
ที
โอ๊ย อะไรมาเดี๋ยวเรามา craft แร่มันต่อคำเตือน
ได้ใจ warning
ระวัง craft diamond อ่ะรองเท้าโอเคตอนนี้เราก็ขาดแค่อีกไม่กี่อย่างครับทุกคนแต่ผมไม่แน่ใจว่ากล่องไหนมันดีสุดอะสิ
กูพา
เท่าที่ผม
กูพาเพื่อนไปหาดิ
เฮ้ย อ้าวดาบ broken อ้า อีคาบ diamond
ตัวเดียว โดนตัวเดียวกูเลย
บอยกูจำไปแล้วว่าไอ้กล่องไอ้ไหนที่แบบเราเคยเปิดก็ไอ้กล่อง Ender นี่แหละไอ้กล่องที่มันเป็นสีเนี่ยที่เราได้ดาบ broken บ่อยๆเนี่ยแล้วที่กูบ่น broken broken น่ะเนี่ย
ไอ้
broken อย่างเงี้ยแล้วก็แตกเลยนี่เป็นรองเท้าบินได้เหรอ เฮ้ยบอยรองเท้าบินได้โอเค แล้วก็โอ๊ยแล้วก็แร่ เอ๊ะเดี๋ยวนะแร่นี้ อ่าผมว่าไม่น่า craft ได้ลองดูดาบโอเคดาบก็ไม่ได้ทุกคนมันมีแค่แบบตกแต่งเฉยๆสวยงามทิ้งดาบ broken ไปไม่เอาเฮ้ย อันนี้เป็นหมวกโอเค broken อัน
กูสร้างทางเดินให้เพื่อน
อันไหนขึ้น broken กูไม่เอาสักนั้นอะอะไรเป็นไรฮะ
กูสร้างทางเดินให้เพราะเพราะว่าเราจะกลับมาเกิดฝั่งนี้ตลอดเราจะสร้างทางเดินปัก
<laughs> ขอบคุณครับแล้วทำไมกูต้องเดินมาฝั่งนี้ด้วยล่ะแต่กูแบบไม่ต้องใช้ทางเดินมาพอดีกูแบบกูบินได้ว่ะอืมไม่ได้กาดเหมือนนะอืมช่วยไม่ได้ว่ะ <laughs> หรอหรอหรออ่าพูดมากตายไปเออไหนเมย์บ้าง
ผมผมเป็นคนเดินผมเป็นคนเดินดินครับ มึงเจอกูแน่เลยมึงเจอกูแน่มึงคลิปที่แล้วมึงเจอกูแน่มึงร้องไห้แน่
<laughs> อุ๊ยโวยอันนี้เป็น coconut ระเบิดใช่ปะเออปั๊บอุ้ยระเบิดอันนั้นเป็น coconut รอบนี้เป็นบอมอ้าวก็มีนี่
มานี่ ก็มีไง
<laughs> วายวายวาย
ก็ขนาดก็ขนาดผมมีผมก็ไม่แกล้งมา
วายกากกากกาก <laughs> แกคนได้มีความสุขความสุข
ก็ ไปแล้วขามือ เดี๋ยวก็แพ้เหมือนเมื่อคลิปที่แล้ว
เออมันก็ไม่แน่หรอกแต่กูบินได้แล้วหนึ่งอ่ะ
มึงก็พูดมึงก็พูดแน่คลิปที่แล้วมึงก็พูดไม่แน่แล้วมึงก็แพ้แล้วมึงก็แพ้เออ
มึงมึงกล้าบอกว่ากูแพ้มึงเหรอฮะมึงกล้าบอกกูแพ้มึงเหรอ
ก็ได้แค่ตอนนี้มึงอ่ะมึงก็ได้แค่ตอนนี้เลย
อ้ายลามาเออน่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันจะแค่ไหนกันเจียวเว้ย
โอเคทุกคนในเมื่อเราเคยเปิด Lucky Block Ender แล้วใช่ไหมผมว่ากล่อง Ender ดีสุดเฮ้ย แร่สีม่วง craft ได้ไหม craft ได้เฮ้ยโอเค มึงแกล้งกูไปคลิปที่แล้วเยอะเลยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงโดนแป๊บนึงให้กู craft ของก่อนอ่ะแล้วก็ดาบปุ๊บอ้าว
ก็
craft ดาบไม่ได้แล้วก่อนล่ะเฮ้ยแต่ก่อได้โอเคอ่ะเรียบร้อยทุกคนอ่ะลองใส่ครบเซตดูซิปึ๊บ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 เอ่อถามว่ากรอบมันโหดไหมเอาตรงๆก็อืมกากแต่ว่าเราใส่รองเท้าบินได้ดีกว่าเย่เย่บินได้แล้วเอามะพร้าวมาฝากเอามะพร้าวมาฝาก
ไม่เจอแล้ว
<laughs> จะไม่ได้ เอามะพร้าวมาฝากเอ้ยเพื่อนอุตส่าห์เอามะพร้าวฝากมันต้องหนีด้วยเนี่ย
โอ้ย
emerald ไม่เอาโอเคไฟกูไปแล้ว
ตามกูไม่ทันล็อกไอ้ไก่ ตามกูไม่ทันล็อกไอ้ไก่
แล้วทำไมกูต้องไปตามได้ล่ะไอ้นี่ดิ
มึงมันใจไงล่ะ
จ้าอันนี้อะไรอ่ะป้าย evil ป้าย evil evil แปลว่าอะไรวะ ลืม
ปีศาจ
ฮะ
ปีศาจ
ใช่เหรอเออใช่ evil แปลว่าปีศาจเก่งดีนี่ Nether ว้าย อ้าวแล้วกูจะ ที พี หาทำไมกูลืม อ้าวอะไรอ่ะเอ๊ะ
อุ้ย ป้อมปราการไงล่ะ
เดี๋ยวนะมันมีของไหมไม่มีเหรอ
อันนี้ไม่แค่ป้อมปราการ
อ๋อเป็นแค่ป้อมไปเฉย โอเค Nightmare ต่อ อันนี้แรกนี้เราไม่เอานะครับบอยกูว่ากล่อง Enderman น่ะเงียบสุดแล้วจริงๆกูสังเกตมาแล้วตอนกูเปิดเนี่ย
นะ
ดู
กูว่ามึงได้สิ่งที่กูได้แล้วมึงต้องหัวร้อนแน่
อะไรมึงจะบอกว่ามึงได้ดาบโหดๆของไอ้นั่นน่ะ
มึงก็
Ender อะ
ยังเดี๋ยวมึงร้องเดี๋ยวมึงร้องเดี๋ยวมึงร้องแน่เดี๋ยวมึงร้องแน่
อันนี้เป็น Ender เออเอ๊ะนั่นกล่องของเราเหรอนั่นจะของเราโอ้โหเหล็ก
น่าจะนะมีการพูดน่าจะว่าดูดิ
<laughs> อ้าวอะไรเนี่ยโอเคกู warp teleport บอย
โอ้ชิต
บอยกูจะบอกว่าโลกกูไม่โหลดโอ้ยทำไมกล่องมันเกรียนขนาดนี้วะเนี่ยอันนี้เป็นคุกกี้ special cookie โอเคไม่เอานะครับมันกินแล้วมัน
โอ้ชิต
warp มึงจะโอ้ยอะไรมึง warp ได้ยังไงเฮ้ย
กูตาย
ว่าโอ้ยไม่ได้ warp เดี๋ยวโดนเลย
มันน่าจะได้แบบกูขอให้มึงร้องอย่าให้เห็นมึงร้องโอ๊ยอ่ะอย่า
อันนี้ แมว <laughs> ทำไมถ้ามึงได้ของแกล้งกูเหรอ
กูจะด่า มึงร้องนี่มึงเจอกูนี่
เออน่ะไม่ร้องหรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้
ได้นะมึงอุ้ยแล้ว
อะไรกูได้ขวดยา <laughs> อันนี้เพชรไม่เอาสลามอีก
แค่นี้มึงก็อุ้ยแล้ว
ทุกคนผมขอฆ่าตัวตายก่อนมันไม่โหลดอ่ะโอเค
เฮ้ยฆ่าตัวตายทำไมชีวิตคิดสั้นอย่างงี้วะ
อะไรมันแค่โหลดมันแค่ไม่โหลด
การที่เราเป็นคนเราจะคิดสั้นนะครับทุกคนไม่เหมือนในทีครับแป๊บเดียวฆ่าตัวตายแล้ว
ครับ <laughs> โอเคเราได้กดยานี้ก็ดีอยู่นะครับโอเค แต่จริงๆตอนนี้ผมอยากได้ดาบ damage เยอะๆอะเราคงต้องมาจากเกาะ Ender แล้วอ้ายโอ้โห
กูเห็นไหม มึงไหนมึงอ้าทำไมมึงอ้าทำไม
อะไรมันได้ระเบิดไม่ได้ที่ผาย
กูได้กูถึงได้ไอ้ฟัง
อ่ะเดี๋ยวได้เอ๊ะเดี๋ยวนะลูกธนูอ๋อเราเก็บก่อนอ่ะไหนลองยิงดูสิจะเป็นยังไง โอ้โห เฮ้ยมันออกเยอะมากโอ้โห โอ้โห บอยเฮ้ย
ฮะ
มึงขึ้นมาดูข้างบนดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยธนูพี่เจ๋งว่ะเฮ้ย
อะไรวะ
อุ้ย
กูว่าอุ้ยกูว่ากูว่าอันเนี้ยกูเคยเห็นแล้วแล้วกูเคยทำกูเคยทำแล้วมึงตกใจแล้ววะ
โอ้โห ว้าย เออเหรอเออก็ไอ้ใยแมงมุมนี่นี่ไงอ่ะเข้าไป
เออ
<laughs> โอเคต่อไป ว่างเปล่า
ถ้ากูเข้าไปข้างในอ่ะมึงอย่าหวังว่ามึงจะได้ออกมา
<laughs> อันนี้เป็นดาบเพชรนะทุกคนน่าจะ damage น้อยกูว่าและ damage สิบ รู้ไหมเลือดแม่งบอสแม่งเป็นล้าน damage ดาบกูสิบแปดนะครับทุกคนนั่นแหละว้าย firework ขอบคุณ เฮ้ยแร่สีนี้ยังไม่เคยได้นี่หว่า มันจะดีกว่าสีม่วงเหรอไม่แน่ใจนะครับทุกคนอ่ะลอง
โอ้
craft ดู อ้าวโอเคครับได้อ๋อสีเขียวอันนี้ จำได้ว่ามันกากหรือเปล่าวะอ่ะลองใส่ดู ปึ๊บปึ๊บ อ่า
เฮ้ยทีกูกูมี safe zone
ถามว่ามันกากไหมผมว่ามันสีม่วงดีกว่าเออเพราะว่าใส่แล้วเกาะทองมันเยอะกว่างั้นผมทิ้งสีเขียวไปแล้วกันมาต่อไป เอ บี ซี Ender Trade มึงไปเลยนะ Ender Trade ของเกลือ อันนี้กล่องโอเค
นี่ทำไมทำไมต้องค่าย เอ็น พี ซี วะเอ็น
ว้าย
พี ซี เอ็น พี ซี ก็มีหัวใจนะ
แหมยายกูเห็นเหมือนค่านะอันนี้เป็นแร่สีแดงเหรอ สีแดงอ่า คราฟอะไรไม่ได้เลยงั้นทิ้งไป
โอ้ค่ะ
<laughs> กูไม่ทำอะไรมึงนะ Random Effect อ่า speed ได้อยู่ถามว่าได้อยู่จะได้ใช้ไหมไม่รู้เหมือนกันอันนี้เป็นกันไฟ
โอ้ถ้ากูขุดถ้ากูขุดบนนี้ไปไปโบนี่กูว่ากูชนะมึงแน่กูไปขุดงี้กูขุดละ
โอ้ยมันบอกมันก็ชนะปะอันนี้เป็น special cookie อีกแล้วไม่ warp นะ ไม่ warp แต่ว่า spawn teleport หมายความว่าไง spawn teleport สามคือกูจะสุ่ม teleport อย่างนั้นเหรอบ้างั้นเหรอ
ไม่เกี่ยวกูกินไปตั้งหลายอันมันไม่เห็นวาร์ปชื่อเลย
หมายถึงไอ้คุกกี้สีส้มไอ้สีเหลืองนะ
เออ
โอ้ยโอ้ย The Overload
Overlord ไป Overlord
อ๋อเหรอใช่เหรอ
เออ
<laughs> ผิดตลอดแหละโอ้ยเดี๋ยวทุกคนบอกผมไปเก็บยาอาดูยาหน่อยละกันโอเคเก็บไว้ปลามันของแม่งไม่ได้ดีอะไรเลยเกลือมากเลยไอ้กล่อง Ender เนี่ย
เออพูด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 งี้ได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนดาบ God Sword เฮ้ยบอยอยู่ไหนบอย
ฮะยาละอะไร
ดูดูดาบนี้เฮ้ยโอเคชนะแล้ว <laughs> ชนะแล้วเว้ยชนะแน่นอนจริงๆไงผมก็ชนะจริงๆเชื่อผมเฮ้ยขอบคุณ Enderman เอ้ย Ender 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 กล่อง Ender มากๆ
แกอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปคิดว่าแกเป็นคนเดียวอย่างนั้นเหรอ
เออน่า ใช่กูมีคนเดียวทำไมมึงมีหรือไง
เฮ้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 มันมี
เออนั่นไงไม่มีเฮ้ยทีนี้ก็น่าจะรู้ผลแพ้ชนะแหละนะอืมเฮ้ยอ่ะหมดยัง
ยังเยอะเลย
โอเคครับก็เดี๋ยวมาเป็นเสียงก็จะขอสู้กับบอสถังลาวากันดีกว่า
โอเคผมจะได้จัดของพร้อมกับบล็อกเสร็จแล้วนะครับผมใครที่ชอบลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมอยู่ใต้คลิปช่องเหมือนเดิม
ทุกคนผมจะบอกว่าไอ้บอยมันมีดาบเหล็กแบบนี้เหมือนเราอ่ะมันเอามาอวดเราอยู่อ่ะ
อุ้ยอันนี้อะไรอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะถืออะไรอยู่
เฮ้ยดาบเหล็กนี่ไงดาบก๊อตซอฟอ่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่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 ขวดขวดยาไม่ไม่สีขาวอ่ะ
สีขาวอะไรก็นี่ไงก็ถือ
ไม่สีขาวเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมีปะ
ทำไมมีนี่ไง
เออเออ
มันได้แค่เพิ่ม speed ไหมล่ะเฮ้ย
เอาหรอของมึงเพิ่ม speed หรอของกูมันเพิ่ม attack damage หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ้าว
อุ้ย
ไม่คุยแล้ว
แล้วก็แล้วก็แล้วก็มีขวดนี้อีกขวดหนึ่งอ่ะแล้วแบบอ้าวจะตีตายไหมนะ
ครับโอเคอากินรับเลยมาโอเคเดี๋ยวผมเลิกกินรับก่อนขวดแรก speed ขวดที่สองกันไฟโอ้ยแล้วก็นี่อีกห้าขวดแล้วกัน
พร้อมหรือยังจ๊ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็นี่อีกสองอ่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้วจ้ะ
แป๊บหนึ่งอ่ะแต่พอเราก็เริ่มไปเลยมาบอสถังลาวาของเรายังไงครับไอ้โอ้โหดาบวิ่งเร็วเกินโอ้โหถามว่าบอสโหดไหมมันก็ได้อยู่นะไอ้บอส
วิ ตีมันที่
โหดจังวะ
โอ้
เอ้ยเอ้ยค้าง
นั่นกูว่าแล้ว
เอาละครับทุกคนก็กลับมาอีกรอบนึงนะครับจากที่เมื่อกี้เกมหลุดไปเลยนะครับก็คือแบบว่าเวลว่าดาบ damage เยอะเกินไปมั้งอ่ะอีกรอบปา buff อีกรอบนึงโอเคมาปึ๊บ
เอาบัฟบัฟกูหมดแล้วอ่ะ
เออโอเคอ่ะพร้อมหรือยังมาต่ออีกรอบนึงโอเคถ้าเราก็ไปกันเลยอ่ะรอบนี้เราให้บอยตีคนเดียวแล้วกันโอเคกูหวังว่าเกมกูจะไม่คายนะ
ลุย บอสกูไม่เหลือบอสหลุดปะ
ไม่ไม่ไม่โอ้ยชิบหายแล้วโอ้ออกมาก่อนครับคุณพี่กูกลัวขามากเลยออกมาก่อนออกมาก่อน
อ่า กูเข้าใจแล้วที่เสือพาผมปรับบอส
มันค้าง หรออ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ
รอบนี้ผมปรับบอลได้แบบไม่โหดมากแล้วโอเคอย่างน้อยก็ไม่ปาเยอะเท่าเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวเกมมันหลุดอีกโอ้โห
เออ เอฟเฟกต์ไฟมันน่ารำคาญมากเลย
หมายถึงเอฟเฟกต์ไฟที่มันปาโดนเราอะนะ
เออ
อ๋อเออว่ะมันติดไฟนี่ว่ะแต่บอสถามว่ามันกากคือไม่อ้าวเอ๊ะอ๋อมันจะหลุดออกนอก barrier เราตีมันไกลเกินเดี๋ยวเราต้องมีตีโดนพัดกลกันแน่เลยอ้าวบอสไปไหนแล้วอ่ะ
นู่น
อ้าวทำไมบอสมันอึดมันอึดจังวะ
มันกระเด็นอ่ะ
ดูดิ
โอ้ย
ดาบเราก็ไม่ได้การนะเอาจริงดาบเรา damage เยอะมากเลยนะ
กูดาบเฟก
สองล้านอ่ะ ยังไม่ตายอ่ะดูดิ เฮ้ย โอ้โห
นี่แหละวะบอส
ว้าย
มึงเอามันเข้ามุมดิ
เออเออมันเราตีมันกระเด็นไง โอเคตายแล้วมาเดี๋ยวเราไปสู่ของเราอ่ะปาปาไปเลยครับ
เย่ โอ้ยถึงชื่อคนแล้วแล้วหรอ
เออพี่ได้ดาบเราซะงั้นแย่มาก
มา
ๆอ่ะพร้อมไหมยัง
เอ้ย
อะไรเป็นอะไร
ลื่น
โอเคมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บพร้อมไหมยัง
มา
โอเคแล้วพอเราก็เริ่มเลยเลยครับเริ่มมานะ ยังไงยังไงยังไงแก แก แก แกคิดว่าอยู่ในน้ำแล้วแกจะรอดอย่างนั้นเหรอ
มึงมึงต้องลงมาข้างล่างมึงลง
แกโดนยาลิ้นแล้วฉันเป็นไงล่ะอ้าว อ้าวเอ้ยเราตีมาโดนแล้วอ้าว
อ้าวอุ้ยอุ้ย
อ้าว อ้าวเฮ้ยไหนขอตีหน่อยอ้าว
อุ้ย
ไหนมึงไม่กูตีใหม่ดิ
กูว่าแล้วอันเนี้ยมัน
ไหน
อ่ะอยู่นี่
อ่ะ เฮ้ย เป็นอมตะ
ก็แบบพอดี ก็ก็ก็
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าฉันมี
อ้าว
lucky potion ยังไงล่ะ
เอาพลังกี้เวอร์ชัน
ใช่แล้วโอ้โอ้
อ๋อโอเค โอ้ ย
คือแบบอุ้ยดาบอะไรอ่ะได้ไงอ่ะ อะไรครับเนี่ย
ดาบเดียวกับเราเลยเดี๋ยวเอ้ยโอ้ยขาค้าง โอเคครับก็จากคลิปนี้นะเราก็แพ้กันบ่อยเช่นเคยนะส่วนบอลแล้วก็ชนะอีกเช่นเคยนะแพ้แม่งทุกคลิปอะ
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าพูดว่าอะไรนะตอนให้ดาบอ่ะ
อะไร ไม่ต้องมาคุยเลยเออ
ชนะผมผมผมชนะแน่นอนครับทุกคนผมชนะแน่นอน
ครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์แล้วแต่ผมจะมาที่จะเลยเนาะ
easy จังเลยนึกว่าจะยากกว่านี้อะไรครับ
เออรู้แล้วเอ้ยบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายกระจอก